หนุ่มปริศนาแจงแล้วปมรูปหลุดข่าวลือแต่งงานกับแอนเดรียเมซามิสยูนิเวอร์ส2020 สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องสืบเนื่องจากการประกาศ Miss Universe 2020 เมื่อเช้านี้ ซึ่งผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe ปีนี้ได้แก่นางงามเม็กซิโกนะครับ แต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ก็มีเรื่องดราม่าสนั่นโซเชียลโลก เมื่อมีข่าวลือว่าเธอผ่านการแต่งงาน โดยมีภาพประกอบออกมา ซึ่งวันนี้เรามีรายละเอียดเกี่ยวกับภาพนี้กันครับ จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ดราม่าร้อนชาวเน็ตขุดภาพแอนเดรียเมซามิสยูนิเวอร์ส2020 กับหนุ่มปริศนายืนถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันหวานแหวว ล่าสุดหนุ่มปริศนาออกมาแจงแล้ว เรียกว่าได้รับตำแหน่งได้ไม่ถึงวันก็เกิดดราม่าสะเทือนมงกุฎเสียแล้วสำหรับแอนเดรียเมซาสาวงามจากเม็กซิโก เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe 2020 ที่นอกจากดราม่าเรื่องล็อกมงกุฎแล้ว ยังมีชาวเน็ตตาดีไปขุดรูปคล้ายการถ่ายพรีเวดดิ้งของเธอกับชายหนุ่มปริศนามาอีกด้วย ภาพนั้นถูกโพสต์บนอินสตาแกรมของหนุ่มจอร์จแซนเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2019 พร้อมแคปชั่นว่าผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมได้พบกับคุณและสำหรับความรักของเรา วันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของเรา ผมมั่นใจว่าการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ มันจะทำให้ผมเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก แคปชั่นสุดหวานแหววชวนให้คิดไปในทางเดียวกันทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยตั้งคำถามว่านางงามสาวทำผิดกฎของกองประกวดหรือไม่ จาก Miss Universe กลายเป็น Mrs. Universe ไปเสียแล้วทำให้ทัวร์ลงหนักมาก จนฝ่ายชายต้องตั้งเป็น account ส่วนตัวทันที แต่ต่อมาฝ่ายชายได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมแล้วว่ารูปดังกล่าวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นการถ่ายภาพธีมคู่รัก เพื่อใช้โปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองชิวาวาและขอให้ทุกคนหยุดคุกคามเธอ พร้อมแนบคลิป YouTube เพื่อเป็นหลักฐานว่าเป็นเพียงการโปรโมทเมืองเท่านั้น ต่อมามีชาวเน็ตไทยที่อ้างว่าเข้าใจภาษาสเปนได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าหนุ่มจอร์จได้แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ซึ่งภรรยาไม่ใช่นางงามสาวแต่อย่างใด และรูปนี้ทางนางงามสาวก็ลงเช่นเดียวกัน มีการพูดคุยโต้ตอบกับเพื่อนอย่างสนุกสนานว่ารูปดังกล่าวเป็นการแต่งงานแบบหลอกๆ สิ่งที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าฝ่ายชายไปตัดแคปชั่นบางส่วนออก โดยเฉพาะที่บอกว่ารูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวเท่านั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดนั่นเอง ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นร้อนล่าสุดที่เกิดขึ้นกับเวที Miss Universe 2020 ที่เมื่อเช้าหลังจากที่ได้รับมงกุฎ Miss Universe ไปแล้ว ก็เกิดมีภาพซึ่งเป็นภาพของ Miss Mexico แต่วันนี้ฝ่ายชายได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเขาและเธอทั้งสองคนไม่ได้จัดงานแต่งงานกัน เพียงแต่เป็นการถ่ายภาพเพื่อโปรโมทธีมคู่รักสำหรับโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองที่พวกเขาอยู่เท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ